สวัสดีเพื่อนๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมพราน กฏนักล่าปลาแม่น้ำสายใต้ครับผม วันนี้มารีวิวงานกระบอกใหม่นะครับ ไกเซฟนะครับ บอกแรกบอกเดียวนะครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ ใช้เวลาเกือบ เดือนนะครับ แต่ว่าใช้อุปกรณ์เดิมนะครับ บอกเก่าก็พังแล้วนะครับ ระบบไกเซฟนะครับ งานนี้เป็นงานยุ่งยากครับผม ด้ามจับนี้เป็นด้ามต่อนะครับ นี่ระบบงัดนะครับผม อย่างนี้ใช้ ยาง8 มิล2เส้นนะครับ มัดทบกันแบบนี้นะครับ ลูกดอกที่ใช้ก็8 มิลนะครับ ลูกดอกจัมโบ้ครับ สภาพโดยรวมครับผม นี่ไม้ลักแดงนะครับ ดูโดยรวมครับผม เดี๋ยวต่อไปนี้ผมก็จะกระบอกนี่นะครับ ออกล่านะครับ เดี๋ยวจะฝากเดี๋ยวเผื่อจะได้ฝากผลงาน ให้เพื่อนๆนาๆได้ดูกันนะครับ ใครที่สนใจ สั่งซื้อได้ครับ ปืนยิงปลาครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนาๆที่กดติดตามและรับชมนะครับ